แน่น โอ้โห
โคตรหล่อ
ปลาใหญ่ไซส์สวยบอกจะได้ ปลาแต่ละตัว เลยสวิงครับ ยางไม่เข้าทางใช่ไหม กูตกปลากระพงยังบอกกูปลายางปลายาง ถ่ายได้สวยถ่ายได้สวยถ่ายได้สวยตรงนี้ก็ได้
โคตรเพาะ ปลาโคงครับ
ครับ ครับนี่ขายโอ้น้ำหนักดีเว้ย จ้านี่ครับ บ่อเฮียเต่าวันนี้ รอดแห้ว ส่งงานบ่อเฮียต้อยครับ สดๆทุกตัวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ จะลองดูน้ำหนักของตัวนี้นะฮะตัวเดียว เห็นไหมครับ
2 โล 4
2 4ครับผม
อันนี้2 โล
โอ้ ว้ายไม่ได้ว่าจะชั่งรวม โอเคฮะ